สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงความเป็นเต็งหนึ่งต่อไปนะครับด้วยการชนะไบรตัน1-0เมื่อวานนี้โฟเดนนาที 44 นะครับก็ยิงให้ซิตี้เยอะที่สุดในฤดูกาลนี้ที่ 8 ประตูนะครับสำหรับฟิลโฟเดนนะครับซิตี้แพ้เกมล่าสุดก็คือกับสเปอร์สเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ตอนนี้นะครับขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีกชนะ 11 แพ้ 3 นะครับหลังจากเกมที่แพ้เกมนั้นนะครับก็เกมรับที่ยอดเยี่ยมนะครับก็ช่วยแบกซิตี้ขึ้นมาในตอนนี้ไบรตันนั้นก็ไม่ชนะ 9 เกมติดต่อกันแล้วนะครับซิตี้ชนะไบรตัน 7 เกมหลังสุดเนี่ยยิงไป 21 ประตูเสียไป 2 ประตูเท่านั้นนะครับ เควินเดอบรอยน์ก็ Man of the Match ไปซิตี้ 16 นัด 32 ตามยูไนเต็ด 4 แต้มแต่มีเกมในมือนะครับ ผู้แพ้ไบรตันอันดับ 17 18 นัด 14 คะแนนเหนือโซนตกชั้น 2 คะแนนนะครับไปกันที่อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นเกม ระหว่างสเปอร์สกับฟูลแลม นะครับ เกมที่ลอนดอนเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับด้วยการที่ฟูลแลมนะครับมาแบ่งแต้มได้เคนาที 25 กาบาเยโรนาที 74 นะครับทำให้คู่นี้แบ่งแต้มกันไปครับ อันหนึ่งกุนซือฟูลแลมอย่างสกอตต์ปาร์เกอร์บอกว่ามัน น่าสงสัยมากนะครับที่เอาเกมนี้มาเล่นกันเมื่อคืนนี้นะครับคือแจ้งก่อนไม่กี่วันทั้งที่จริงแล้วพรีเมียร์ลีกนั้นมีข่าวว่า แจ้งฟูลแลมให้เตรียมพร้อมก่อนแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับฟูลแลมก็ได้1คะแนนที่คุ้มค่าและก็ อาจจะช่วยในการหนีตกชั้นได้ นะครับสเปอร์สเองนั้นก็ 17 นัด 30 คะแนนก็หลุดวงโคจรไปนิดหน่อยนะครับอยู่อันดับ 6 ฟูลแลม 16 นัด 12 คะแนนนะครับก็ ถือว่าเป็น ผลที่ดีแหละนะครับ ไปกันที่ ข่าวอื่นฟุตบอลทั่วยุโรปกันบ้างนะครับเอาในส่วนของบาร์เซโลนากันก่อนนะครับที่แข่งกับเรอัลโซเซดาดในการแข่งขันสเปนิชซูเปอร์คัพนะครับ ก็ ฮีโร่ของบาร์เซโลนาเนี่ยเมื่อคืนนี้เป็นริปีปริกนะครับที่ยิงจุดโทษสุดท้ายเข้านะครับก็คือเสมอกันไป 1-1 นะครับในเกมนี้ก่อนที่ บาร์เซโลนาจะชนะจุดโทษไปได้นะครับ บาร์ซ่าชนะจุดโทษไปเนี่ย3-2นะครับก็ มีนักเตะยิงพลาดอย่างเฟรงกี้เดยองอะไรพวกนั้นนะครับที่ยิงพลาดแต่ว่าก็ยังเข้ารอบอยู่สำหรับบาร์เซโลนารอเจอผู้ชนะระหว่างเรอัลมาดริดกับแอตเลติกบิลเบานะครับ ไปกันที่ ข่าว ที่เมืองคิวประเทศเยอรมนีนะครับโฮสไตน์คิวเจอกับบาเยิร์นมิวนิกก็เสมอกันไป2-2ในฟุตบอลเดฟเบโพคาลนะครับ คิวประตูจากบาเทลส์นาที37แล้วก็วาวตีเสมอนาที90+5 บาเยิร์นนำก่อนจากนาบี้นาที14นำอีกครั้งหนึ่งจากซาเน่นาที47แต่ว่าโฮสไตน์คิวก็ยันได้ถึงจุดโทษแล้วแต่ที่สุดโฮสไตน์คิวก็เอาชนะจุดโทษไปได้นะครับ6-5นะครับ ก็ อิโอวานิสเกลิออสนะครับประตูของคิวนั้นเซฟลูกยิงของมาร์คโรตาได้นะครับแล้วก็ นักเตะอย่าง บาเทลส์นะครับก็ทำจุดโทษสุดท้าย ก็เป็นครั้งแรกในรอบ12ปีที่บาเยิร์นนั้น ไม่ได้ไปถึงรอบรองชนะเลิศในรายการนี้นะครับแพ้เกมล่าสุดให้กับทีมลีกล่างเป็นปี 2003-2004 แพ้อาเคนนะครับ1-2ในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ บาเยิร์นจริงๆก็สะดุดไปก่อนหน้านี้ในลีกแล้วมาแพ้ในเอฟเอโพคาวแต่ว่าก็ยังลุ้นแชมป์ลีกได้อยู่นะครับแม้จะไม่ได้ทริปเปิลแชมป์ในปีนี้ก็ตามนะครับ เอาที่ปารีสกันบ้างนะครับ มาริซิโอ โปเชตติโนนั้นได้ถ้วยแรกในอาชีพแล้วนะครับ โดยที่เป็นการได้ถ้วยโทรเฟ่เดชองปิอองนะครับหรือว่าเป็นซุปเปอร์คัพของประเทศฝรั่งเศสที่ลองเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ ประตูจากมาโร อิคาร์ดีและเนย์มาร์ นะครับก็ทำให้นำไปก่อน 2-0 ดิมิทรี ปาเยนั้นยิงให้มาร์กเซยไล่มาแต่ว่าไม่ทันนะครับทำให้ ปารีสได้แชมป์ซุปเปอร์คัพไปแล้วก็ได้เห็นมาริซิโอ โปเชตติโนนั้นถือถ้วยบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแม้จะเป็นซุปเปอร์คัพก็ตาม ในเกม FA Cup ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับชูสบิรีนั้นจะเล่นในวันที่ 19 มกราคมนี้เนื่องจากปัญหาโควิด -19 นะครับของชูสบิรีทำให้เกมเลื่อนนะครับ แล้ว ผู้ชนะนะครับก็จะเล่นกับอาร์เซนอลในรอบ 4 ทันทีในสุดสัปดาห์เดียวกันครับก็เลยทำให้เกมเซาท์แฮมป์ตันไปเยือนลีดส์วันที่ 20 มกราคมนี้เลื่อนออกไปก่อนนะครับ ทิโมธี โฟซูเมนซานั้นย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับโดยจะย้ายไปที่ไบเออร์ เลเวอร์คูเซนโดยไม่ได้เปิดเผยค่าตัวนะครับ ก็ โฟซูเมนซาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดไปทั้งหมด 30 เกมนะครับเล่นเกมแรกให้กับยูไนเต็ดเมื่อปี 2016 นะครับแต่ก็ต้องไป เริ่มใหม่ที่ทีมอื่นนะครับ ในส่วนของอิสลามสลิมานีนะครับก็ออกจากเลสเตอร์ไปที่ลียงนะครับโดยไม่มีค่าตัวก็สลิมานีอยู่กับทีมไป4ปีนะครับเข้ามาในเดือนสิงหาคมปี 2016 นะครับยิงไป13ประตูจาก47เกมให้กับเลสเตอร์นะครับแล้วก็ยืมตัวไปนิวคาสเซิลเฟเนบาเช่แล้วก็โมนาโกนะครับ ก็สลิมานีเข้ามาแทนมูซาเดมเบเล่นะครับที่ไปแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับด้วย สัญญา ยืมตัวก่อนแล้วรอซื้อนะครับ ก็กองหน้าฝรั่งเศสคนนี้นั้น45ประตูจาก108เกมให้กับลียงนะครับสำหรับเดมเบเล่ตั้งแต่มาจากเซลติกเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2018 นะครับก็อยู่กับทีมประมาณ2ปีกว่าๆนะครับ ไปกันที่ผลฟุตบอลที่ยังเหลืออยู่เมื่อคืนนี้นะครับ เบรนท์ฟอร์ดกับบริสตอลซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพนี่เลื่อนเมื่อวานนี้โคปาอิตาเลียก็ฟิออเรนติน่าแพ้อินเตอร์ 1-2 นะครับนาโปลีชนะเอมโปลี 3-2 ยูเวนตุสชนะเจนัว 3-2 เหมือนกันนะครับ ฟุตบอลใน วันนี้ยังมีพรีเมียร์ลีกอยู่อาร์เซนอลกับพาเลซคู่นี้ตี 3เชื่อใจปืนใหญ่นะครับโคปาอิตาเลีย มี 5 ทุ่มครึ่งซาโซโลกับสปามองเจ้าบ้านอตาลันตากับกายาลีตี 3:15 ไม่น่ายากสำหรับเจ้าบ้านนะครับสเปนิชซูเปอร์คัพเรอัลมาดริดกับบิลเบาคู่นี้ตี 3เชื่อใจมาดริดนะครับน่าจะเบียดไปได้นี่คือ ของฟุตบอลนะครับ หมดแล้วไปดู ข่าวกันบ้างเอาสนุกเกอร์ก่อนนะครับมาสเตอร์สเมื่อวานนี้ ต่อนะครับเอาสนุกเกอร์ The Masters กันบ้างนะครับก็ตอนนี้โอซัลลิแวนก็พลิกสถานการณ์มาได้จากตาม 3-5 กลับมาชนะในเฟรมสุดท้ายนะครับเลยเข้ารอบต่อไปนะครับแชมป์ปี 2011 อย่างติง ซุนฮุยนะครับก็ยังว่านำไปก่อนนะครับแต่ก็ตกรอบไปโอซัลลิแวนก็เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายนะครับอีกเกมหนึ่งนะครับวันนี้เป็นจอห์นฮิกกินส์ก็เอาชนะมาร์คอาเลน 6-5 เช่นกันยื้อหมดเลยทั้ง2คู่นะครับ เกมในรอบ8คนสุดท้ายนะครับก็เดวิดกิลเบิร์ตเจอคาเรนวิลสัน 2 ทุ่มแล้วก็สจวตบิงแฮมเจอชอนเมอร์ฟี่คู่นี้ตี 2นะครับ6ใน11เฟรมเหมือนเดิมนะครับ ไปกันที่แบดมินตันรายการ Yonex Thailand Open กันบ้างนะครับ ก็ เมื่อวานก็พอมีแข่งอยู่หลายๆคนนะครับอย่างกันตพลหวังเจริญนี่ก็รอเจอกับวิกเตอร์อาเซลเซนนะครับ ในส่วนของ คนไทยนะครับก็ยังอุสนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์จะเจอกับไซน่าเนวาลนะครับก็น่าจะได้เจอแหละนะครับ แล้วก็รัชนกอินทนนท์จะ รอเจอกับ อีวอนลีจากเยอรมนีหลังจากผ่าน เจียมินมานะครับใน รอบก่อนหน้านี้ 21-15 21-15 นะครับ ก็พรปวีร์ช่อชูวงศ์เนี่ยผ่านยิจิตจากตุรกี 22-20 21-13 นะครับ มีโอกาสจะได้เจอกับสุภธิดาเกียรติทองในรอบต่อไปด้วยถ้าชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ยังพรปวีร์ช่อชูวงศ์นี่รอเจอแคโรไลนามารินนะครับ ในประเภท ชายคู่นี้ก็ เห็นคู่ไทยนี่ตกรอบไปหมดแล้วนะครับหลังจากแพ้หมดไปเมื่อวานนี้ ในประเภทหญิง คู่บ้างนะครับ ก็ ยังรออยู่สำหรับรวินดาประจงใจและก็ อีกคนนึงนะครับก็คือจงกงพันธ์กิติธารากุลที่จะเจอกับนักแบดมินตันจากฝรั่งเศสนะครับ ก็ คู่หนึ่งที่น่าจะงานหนักหน่อยอย่างเช่นชยานิชฉลาดแฉลมนะครับกับ พไทยมาศเหมือนวงจะเจอกับมือ4จากเกาหลีใต้นะครับคนนั้นก็คือ นักแบดมินตันคู่นี้คิมโซยอง แล้วก็ คงฮยองนะครับใน รอบ2นะครับรอบ16 คู่นะครับ อันนี้ก็คือ หญิงคู่เองมีคู่หนึ่งที่รออย่างว่าก็คือเป็นเกมที่ไม่น่าจะง่ายเท่าไหร่สำหรับ คู่ของไทยน้องพิธา พระจิรกุลนะครับแล้วก็สัพพีแต้รัตนชัยจะรอเจอ เอเซียโพลีนะครับแล้วก็ อภิยานีราฮายูนะครับมือ4มือ5ของรายการจากอินโดนีเซียนะครับ คู่ผสมเองนะครับเดชพลโพลานุเคราะห์กับทรัพย์สิริแต่รัตนชัยก็ผ่านคู่จากมาเลเซียไปได้โกซุนฮวตนะครับแล้วก็เชวอนไลนะครับ20 22 21 18 21 12จริงๆก็ออกแรงนะครับสำหรับคู่ผสมมือหนึ่งของรายการคู่นี้ผ่านมาเลไปแล้ว2คู่นะครับ แล้วก็ของไทยคู่หนึ่ง ก็ยังอยู่นะครับ คู่ผสมนี้ยังเหลือคู่ของไทยคู่หนึ่งที่เจอกับ มืออันดับสูงด้วยนะครับ สุภัทรจอมเกาะแล้วก็สุพิศราแพรวสามพลานนะครับจะเจอกับพราวีนจอแดนและเมลติออกตาเวียนตีจากอินโดนีเซียนะครับอันนี้ก็คือ น่าจะหมดแล้วสำหรับนักแบดไทยที่ยังอยู่ในรายการแรกนะครับจาก3รายการนะครับ ไปกันที่ข่าวของฝั่งอเมริกากันบ้างนะครับอาทิตย์นี้มีการแข่งขัน Sony Open in Hawaii นะครับก็ ที่ฮาวายนะครับหลังจากรายการ Sentry Tournament of Champions ได้ Harris English ได้แชมป์ก่อนหน้านี้นะครับก็ รายการนี้ก็ชิงเงินรางวัล 6,600,000 ดอลลาร์นะครับแชมป์ได้ไปเกือบ 1.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ใน รายการนี้กันนะครับ นี่คือ PGA Tour นะครับ บาสเกตบอล NBA นั้นก็มีข่าวการ เซ็นที่เปลี่ยนกันถึง4ทีมเลยทีเดียวนะครับ ก็ มี Nets Rockets Pacers แล้วก็ Cavaliers นะครับก็อันนี้โดยสรุปนะครับ Nets ก็ได้ James Harden แล้วก็ดราฟต์รอบ2ปี 2024 จาก Cavaliers นะครับ แล้วก็ Rockets เองได้ Victor Oladipo จาก Pacers Dante Exum จาก Cavs Rodions Kurucs จาก Nets นะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์ดราฟต์มาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับอย่างน้อยก็คือรอบแรก3ครั้งปี 2022 24 26 นะครับแล้วก็สิทธิ์ ที่จะได้มาจากปีนี้ปี 2023 25 27 นะครับแล้วก็รอบแรกปี 2022 จาก Milwaukee Bucks มาด้วย ที่ไป Pacers เนี่ยมี Caris LeVert นะครับจาก Rockets นะครับ แล้วก็ รอบ2ปี 2023 จาก Rockets นะครับไป Cavaliers มี Jarrett Allen จาก Nets แล้วก็ Taurean Prince จาก Nets นะครับอันนี้โดยสรุปแล้วกันก็รอดูว่าจะใช้งานได้มากแค่ไหนสำหรับเจมส์ฮาร์เดนนะครับหลังจากอยู่ฮิวสตันมาหลายปีมากๆฮาร์เดนไปรวมกับเควินดูแรนต์อีกครั้งหนึ่งในชุดที่เข้าชิงปี 2012 กับ Thunder นะครับ NBA เองนะครับก็ยังมีเกมที่น่าสนใจอยู่ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับก็มี Sixers เจอกับ Heat 7 โมงเช้าอันนี้ถ้ามีเลื่อนอะไรนี่ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตแล้วนะครับSpurs กับ Rockets 7 โมงครึ่ง Nuggets กับ Warriors 10 โมงเช้า Trailblazers กับ Pacers 10 โมงเช้านะครับ ของวันเสาร์นะครับมี Celtics กับ Magic 7 โมงครึ่งถ้ายังได้เล่นอยู่นะครับเดี๋ยวต้องเช็คตารางกันอีกสักรอบหนึ่ง Cavaliers กับ Knicks เวลาเดียวกัน Bucks กับ Mavs นะครับJazz กับ Hawks คู่นี้ 9 โมงนะครับ Kings กับ Clippers คู่นี้ 10 โมงพร้อมกับ Lakers กับ Pelicans นะครับวันอาทิตย์นะครับ Spurs กับ Rockets อีกเกมหนึ่งตี 5นะครับ Nets กับ Magic 6 โมงเช้า Grizzlies กับ Sixers 8 โมงเช้า Heat กับ Pistons 8 โมงเช้าSuns กับ Pacers 9 โมง Trailblazers กับ Hawks 10 โมงนะครับ ประมาณนี้ส่วนของ NBA เอา NHL กันบ้างนะครับเกมที่จะเล่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับ Devils กับ Bruins คู่นี้ 7 โมงเช้า Rangers กับ Islanders คู่นี้ 7 โมงเช้า Sabres กับ Capitals คู่นี้ 7 โมงเช้าเหมือนกันนะครับ Jets กับ Flames นะครับคู่นี้ 8 โมง2ทีมนี้ก็คือ2ทีมที่ ย้ายมาจากแอตแลนตาทั้งคู่นะครับในช่วงเวลาที่ต่างกันเนาะOilers กับ Canucks คู่นี้ 9 โมงเช้า นะครับ Knights กับ Ducks คู่นี้ 10 โมงเช้ามีการตั้งกัปตันทีมคนแรกของ Knights ก็คือ Simon Stone นะครับขออภัยไม่ใช่ Simon Mark Stone นะครับก็มาจากออตตาวาเซนเตอร์สในปี 2018 แล้วก็ขึ้นมาเป็นกัปตันทีม Golden Knights คนแรกนะครับ คือฮอกกี้บางทีเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับกัปตันทีม ขนาดนั้นนะครับ ของวันเสาร์มี Lightning กับ Blackhawks อีกเกมหนึ่งนะครับคู่นี้เล่นกัน 7 โมงเช้าหลังจาก วันนี้ Lightning ถล่ม Blackhawks ไป 5-1 ก่อนหน้านี้ Maple Leafs ชนะ Canadiens 5-4 นะครับ Flyers ชนะ Penguins 6-3 นะครับขณะที่อาจยังเหลือบางคู่ยังแข่งไม่จบ Flyers กับ Penguins อีกเกมหนึ่งคู่นี้ 7 โมงนะครับในวันเสาร์พร้อมกับ Senators กับ Maple Leafs นะครับ Sabres กับ Capitals อีกเกมหนึ่ง 7 โมงเช้า Avalanche กับ Blues คู่นี้ 9 โมงอีกเกมหนึ่งนะครับ วันอาทิตย์ Devils กับ Bruins เล่นต่อตี 1นะครับ Coyotes กับ Sharks ตี 4 Senators กับ Leafs ติดกัน 7 โมงเช้านะครับOilers กับ Canadiens คู่นี้ 7 โมงเช้า Rangers กับ Islanders อีกเกม 7 โมงเช้าKings กับ Wild คู่นี้ 9 โมงเช้า Flames กับ Canucks 10 โมงเช้าพร้อมกับ Golden Knights แล้วก็ Ducks นะครับอันนี้ประมาณนี้ส่วนของ ฮอกกี้น้ำแข็งนะครับ สำหรับ ตารางคะแนนของ NBA นะครับมาอัปเดตให้ทราบ เซลติกชนะ7แพ้3 Bucks กับ Sixers ชนะ8แพ้4นะครับ อันนี้ GB นี่เท่ากันนะครับอินเดียนาตามครึ่งเกมตอนนี้7แพ้4 Magic ตามเกมครึ่ง6แพ้5นะครับ Brooklyn Nets 7แพ้6นะครับตาม2เกมเนี่ยมี Hornets กับ Hawks 6แพ้6แล้วก็5แพ้5ตามลำดับนะครับ ที่ West นะครับก็ Lakers ก็เริ่มทิ้งนะครับชนะ10แพ้3มี ไล่ลงมาเป็น Jazz Clippers Suns ชนะ7แพ้4ตามอยู่2เกมนะครับ Mavericks กับ Blazers ชนะ6แพ้4ตาม2เกมครึ่งWarriors กับ Spurs ชนะ6แพ้5ตามอยู่3เกมนะครับนี่คือ NBA ขอสัก2ข่าวก่อนจะแยกย้ายนะครับ มหาวิทยาลัยเท็กซัสนั้นจะจ้างผู้ช่วยของมหาวิทยาลัยอลาบามาไคฟลัดนะครับมาเป็นหัวหน้าโค้ชทีมบุคคลใหม่แล้วก็โค้ชของ Offensive Line ด้วยภายใต้สตีฟ ซาคิเซียนนะครับ ก็ฟลัดนั้นอยู่ 2 ปีหลังสุดกับอลาบามาก็อย่างที่ว่าเพิ่งได้แชมป์ประเทศมา เขาทำงานกับซาคิเซียนใน Atlanta Falcons เมื่อปี 2017 และ 18 นะครับ เขาอายุ 49 ปีแล้วนะครับ ก็เป็น Head Coach ของมหาวิทยาลัยรัตเกอร์สชนะ 27 แพ้ 24 ก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของอลาบามาเองว่าจะไปจ้างโค้ชบิลโอไบรอันนะครับหัวหน้าโค้ชของ Houston Texans มาทำงานนะครับก็มีแหล่งข้อมูลรายงานกับ ESPN นะครับโอไบรอันก็อยู่กับอลาบามา นะครับ ใน สัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนเกมชิงแชมป์ประเทศที่อลาบามาเอาชนะโอไฮโอสเตทไปได้นะครับก็น่าจะเข้ามาทำงานต่อไปครับก็ย้ายตำแหน่งกันเล็กน้อยนะครับ นี่คือข่าวทั้งหมดในวันนี้ก็สบายๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ